สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับก้าวกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็เราอยู่ใน The Sims 3 ส้มจี๊ดกันต่อนะครับ <laughs> คือยังคิดชื่อซีรีส์ไม่ออกก็ขอตั้งชื่อเป็นแบบส้มจี๊ดไปแล้วกันนะ ตอนนี้เนี่ยน้อง
Oh, Jushta.
อาโนเนี่ย เอ้ย <laughs> น้องโนอา
Eva Duna.
น้องอาโนคืออะไร ตอนนี้น้องโนอาเนี่ยอะไรไม่ได้เล่น2วันลืมชื่อลูกซะละ ตอนนี้น้องโนอาเนี่ยกำลัง ร้องเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องต้องการความต้องการอะไร หิวหรือเปล่า ไหนลองให้นมป้อนนม ก็หลังจากเมื่อวานเนี่ยได้ลง part 4ไปนะครับ จะบอกว่าตอนตัดคลิปนี่คือแบบ คอมค้างไปหลายรอบอะสรุปก็คือมันเป็นที่ฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ แต่ว่า
Oh, Naba.
ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะยังมีอาการจอฟ้าอยู่หรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่มีก็
Tuna.
โอเคเนาะ <laughs> ก็ดี
Oh, Nalaka.
โอเค แต่วันนี้เราก็ลองมาแบบเล่น test ดูก่อนแล้วกัน แต่คิดว่ามันคงไม่เป็นแล้วแหละ เพราะว่าเราก็ถอดฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นออกไปแล้วนะครับ ก็ย้ายไดอัดแล้วด้วย เฮ้ย อันนี้ทำไมมันรออยู่อะเนี่ย เฮ้ย จริงด้วย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อกี้มันเห็นรออยู่จริงๆ นี่ไง น่าจะแบบ ตอนที่เขากำลังสร้างห้องมั้ง โอเค ตอนนี้คลาร์กเนี่ยทำงานอยู่นะครับ โอ้โห เสียงฝนดังมาก ทำงานเสร็จแล้วได้เงินมา220บาท ก็ ไม่แน่ใจว่าใน part 4เนี่ย มันมีให้ดูหรือเปล่าตอนที่แบบว่า เราปั๊มลูกกันคนที่2อะ <laughs> ก็คือเราพยายามมีลูกอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าอยากได้ลูกสาวด้วย แล้วก็นี่ก็เป็นลุคใหม่ของ คุณแม่ส้มจี๊ดเราเนาะ สวยเปล่า ก็ ทำไมน้องสีผิวแบบออกแทนกว่าทั้งพ่อทั้งแม่เลยเนี่ย ก็เราจะเปลี่ยนชุดให้ส้มจี๊ดกันด้วยนะครับ เนื่องจาก part ที่แล้วเนี่ยเรา แต่งหน้าใหม่ไปแล้วใช่ไหม เราต้องคลิกอะไรแล้ว เฮ้ย พยายามมีลูกได้ด้วยเหรอ
Skibinaku.
เพิ่งรู้ โอเค
Ah. Mm-hmm.
เตรียมเครื่องแต่งกายนะครับ โอเค เสียดายมากเลยอ่ะ แบบ part ที่แล้วเนี่ย จริงๆแล้ว
Pre-Nufa.
เราเล่นไปเยอะกว่านั้นนะครับ แต่ว่ามันมีช่วงของคลิปที่ มันใช้ไม่ได้อ่ะ ก็เลยแบบ เหลือแค่แบบ 12 นาที 11 นาทีอะไรเงี้ย เสียดายมาก โอเค เราจะ เลือกชุดใหม่กัน นี่ชุดอะไรอ่ะ โห ชุดนี้แบบ ชุดประจำวันอะ โห นี่ชุดอะไรเนี่ย <laughs> มันประจำวันไหมเนี่ย อันนี้ชุด เฮ้ย เอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะครับ ดูแบบเรียบๆดี ตรงไหนอะ <laughs> ลายทั้งตัวเลยเนี่ย หมายถึงแบบโทนสีขาวอะไรอย่างงี้บ้าง ก็ เปลี่ยนแค่ชุดเดียวก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าชุดอื่นเราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ ก็ยังคงโยกอยู่เหมือนเดิม <laughs> ส้มจี๊ดอยากย้ายบ้านกับค้างนะครับ แล้วก็ค้างก็อยากมีลูกสาว อยาก พัฒนานู่นนี่นั่น เราให้น้องโตกันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว ถ้า ลูกอีกคนนึงเกิดมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็น วัยเดียวกันเนาะ หมายถึงเป็นทารกเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็ให้คน เป็นพี่โตก่อน โนอาโตก่อน
No.
มาเรามาซื้อ เค้กจัดวันเกิด นี่ วางไว้ตรงไหนได้บ้างอะ เป่าเทียนได้ไหม เป่าเทียนให้โนอา แล้วมันจะ โอ้ย เป็นอะไร เฮ้ย อ๋อ แพ้ท้องแน่เลย
No, free I'm gonna.
ไม่ชอบเด็กๆ
Huh? Ooh.
ไหนพาลูกไปเป่าเทียนเลย
Gemma Gemma Blorla.
เอาเค้กเป่าเค้ก เออ คุณพ่อไม่มาด้วยเหรอ นี่ไงมาฉลอง ต้องรอให้พร้อมหน้าพร้อมตาด้วยนะ
Isanea. Ainsley Chubinana.
Mubna! Oh!
ใครมันจะเข้ามาอีกแล้วเนี่ยเยนี่ น้องโตแล้ว ช่วงเวลาที่สบายที่สุดของโนอาคือช่วงวัยหัดเดิน เขายังคงต้องการการดูแลเอาใจใส่และสามารถเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เสมอ เช่น หัดเดิน พูด เป็นต้น ก็ จะบอกว่า part นี้เนี่ย ถ้า อาจจะมีแบบเสียงแหบบ้าง เสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แบบที่บ้านฝนตกทุกวันเลยนะครับ ก็อากาศเปลี่ยนเป็นภูมิแพ้บ้างเป็นอะไรบ้าง <laughs> ไม่ค่อยสบาย แต่ก็อยากมาอัดคลิป โอเค เราจะแต่งน้อง แต่เราแต่งยังไง ถ้าจำไม่ผิดมันต้องใช้สูตรแต่งหรือเปล่านะ ใช่ ชีส เฮ้ย พิมพ์ยังไงแล้วอะ ลืม <laughs> heading cheese ถูกหรือเปล่า นี่ โหน้อง แต่ว่าเราไม่ได้โหลดอะไรเกี่ยวกับเด็กมาเลยหรือเปล่าน่ะ จริงด้วย <laughs> หัวโล้น เฮ้ย อันนี้น่ารัก เราให้น้องใส่อะไรอย่างนี้แล้วกัน โอเค ชุดประจำวันเราเลือกเป็นชุดนี้แล้วกันนะครับ นี่ น่ารักมากเลย มีหางด้วย แล้วก็ เปลี่ยนรองเท้านิดนึง อ่ะ นี่ ต่อไปชุด ทางการ ชุดทางการก็เลือกเป็นชุดนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอไปโหลดทรงผมมาเพิ่มก่อนนะ แล้วค่อยเปลี่ยนหมวกนะ <laughs> ต่อไปเป็นชุดนอนครับ ถอดรองเท้าให้ดีไหม ถอดก็ได้เนาะ ถ้าไม่เอาใส่ดีกว่า ต่อมาเป็นชุด แจ็คเก็ตนะครับ โอเค เราแต่งประมาณนี้ ที่เหลือก็ เฮ้ย น้องชอบสีน้ำเงินพอดีเลยอะ โอเค ติ๊กถูกเลย นี่ เจ้ากระต่ายน้อย ก็ เล่นอะไรกับน้องได้บ้างอะ จักรจี้ คอเคลียร์ โยนไปในอากาศ ส้มจีก็สวยมากเลยนะ ชุดเนี้ย ถ่ายรูปนิดนึงดีกว่า
Tabrizi? Oh. Akazor Dilili.
สวยมากเลยนะ
Zuba, zuba, zuba.
นี่โยนโยน ชอบทรงผมนี้มากเลยนะ แต่ว่ายังไม่เคยใช้เลย แต่ว่าส้มจี๊ดใส่แล้วสวย โอเค น้องต้องการสุขอนามัย
Ila Mwah.
อยากจะซื้อเก้าอี้สูงด้วย
Tico, Tico, Poo.
อันนี้อะไรเอ่ย จุ๊บใต้แสงจันทร์ เสียงน้องเป็นไร น้องทำอะไร
Ugh.
น้องต้องนอนในเปลนี้หรือเปล่าเนี่ย
Anibi.
จริงด้วย เราจะซื้อเก้าอี้สูง
Chinaka.
หมวดไหนอะ อันนี้ไง แบบไหนดี เดี๋ยวขอเปิด เจแบบไหนอ่ะ แบบนี้ดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ไว้ตรงนี้เลย วางน้องได้ไหม เอาวางไม่ได้หรอ จะต้องให้น้องไปอยู่ตรงไหนเนี่ย ระวังทะลุหรือเปล่า โอเค วางได้ไม่เป็นไร มันแอบแบบทะลุนิดนึง <laughs> โอเค เราเอาอะไรให้น้องได้บ้าง เสิร์ฟอาหาร ให้อาหารเด็ก
Jaji Wudash.
โอ้โห หยิบกินเลย คุณแม่แล้วก็ เอาเค้กใส่ตู้เย็นกัน ชอบมาโยกอีกแล้วอ่ะ คุณพ่อเราหลับไปแล้ว สงสารขาก็แบบทำงานคนเดียวในบ้าน <laughs> น้องง่วงนอน เดี๋ยวนะเราคลิกตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ยนี่ มาเลยอุ้มมา
Wriggleboo? Oh. Ananuga. Shadipi.
อุ้ยเคิมจะหลับ โอเค คุณแม่เราก็มากินข้าวด้วย สปาเกตตี้ แล้วก็ ขับถ่าย แล้วก็มาพักผ่อน ตอนนี้ในเมืองเนี่ย ไม่มีเทศกาลอะไรหรือเปล่า เหมือนรอบๆเนี่ยจะเริ่ม มี ไอ้นี่เราอะหิมะหรือเปล่าเนี่ย เป็นขาวๆอยู่บนภูเขานะครับ เพราะว่ามันใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว เอ้ามีเหรอ อ๋อยังไม่เปิด โอเค เอาชุดอื่นยังเป็น <laughs> ทรงผมนี่เหรอ อ๋อตอนนี้ฮุเล่ วันนี้เป็นวันสปูกี้ ได้เวลาฉลองแล้วจะออกไปเยี่ยมงานเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง หรือจะออกไปเลี่ยรายลูกอมเหรอ ห้ามลืมมันคือวันสุดท้ายของการเล่น Trick or Treat แล้วนะ ก็ คล้ายๆ ฮาโลวีนป่ะ <laughs> น่าจะใช่นะ หรือวันเดียวกัน เฮ้ ตอนนี้ครับตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยว คุณพ่อเริ่มงานอีก4ชั่วโมง อาบน้ำก่อน ความสนุกสนานเล่นคอมอีกแล้ว <laughs> ทีวีเนี่ยคือไม่เปิดดูกันเลยใช่ไหมเนี่ยบ้านเนี่ย คุณแม่เราไปไหน
Ib
อ๋อ
Bidaja.
มาทำอะไรข้างล่าง
Borbu Kaneko.
ลูกก็นอนอยู่นะครับ อยากจัด งานเลี้ยงฉลองเหรอ แต่เราไม่รู้จักใครเลยนะ เฮ้ยกดผิด เดี๋ยวเราจะให้ส้มจี๊ดเนี่ยทำงานด้วยดีกว่านะ เพราะว่า สงสารครับ เงินเราก็ มีไม่เยอะคือ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะใช้สูตรโกงนะครับ หรือว่าแบบใช้ได้ชิวๆ
Imba Wriggleboo? Hmm?
หางาน
Hadaluna.
Aris.
ค้นหางานมืออาชีพดูสิ เฮ้ย พุงป่องอีกแล้วเหรอ
Asamana.
คือ เพิ่งคลอดไปเมื่อ part ที่แล้ว part นี้พุงป่องอีกแล้ว อยากได้ลูกชาย <laughs> แกได้ลูกชายไปแล้วส้มจี๊ด ก็ลูกชายก็มีไปแล้วไงไม่เอาไม่เอาเราจะเอาลูกสาว นี่ก็อยากได้ลูกชาย ลูกชายแกมีกันแล้วอยากโนอาน่ะ มันอยากจะสอนให้อะไรนะเมื่อกี้หัดเดินปะ นี่เอาไป แต่ว่าสอนแป๊บเดียวก็น่าจะเต็มเลย เพราะยังไม่ได้เอามอนออกเลย ไปสอนไหนเนี่ย <laughs> อย่าบอกว่าไปสอนข้างล่างนะ คุณแม่ทำส้วมพังหรือเปล่า มาสมัครงานหน่อย อ๋อเรามีงานทำอยู่แล้วนี่ ผู้ช่วยศิลปินนักออกแบบ มีงานตอนไหนอะ <laughs> จำไม่เห็นได้เลย หรือ part แรก หรือ part 2อยากจะเห็นอะไรอะเติบโตเหรอ ซื้อบ้านตุ๊กตา สักอย่างเหอะตอนเนี้ย ทำไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ฝนตกหนักมาก เราไปเที่ยวงานเทศกาลกันดีกว่า เราพาโนอามาด้วย ไปลาน กับโนอาคาร์กไม่ต้องไปหรอกเพราะว่าต้องทำงานนะ เอ้า ไม่ทำแล้วนี่ มาด้วยก็ได้
Oh. <chuckles>
เอ้า รถประจำทาง เราไม่ได้ หยุดงานเหรอ เราก็หยุดงานนี่ ช่วงเวลาแห่งการหลอกหลอน อุ๊ย เสียงเหมือนบ้านผีสิง มาเราลองเข้าไปกันดีกว่า มาเข้าไปด้วย น้องเข้าไปไม่ได้อะ แล้วน้องจะอยู่ไหนอะ เอ้ย ทิ้งลูกไว้ตรงนี้เหรอ <laughs> สงสารน่ะ น้องนั่งตากฝนไปก่อนได้ไหม เอ้าฝนหยุดพอดีเลย น้องนั่งเล่นไปก่อน มีอะไรให้เล่นได้บ้างอะ อุ๊ยผี เดี๋ยวนะเสียงเพลงที่ไหนเนี่ย เปลี่ยนระดับเสียง เฮ้ย ห้องนี้ ส้มจี๊ดเข้าไปยังเนี่ย เข้าไปแล้วเหรอ
Tumana. Gavnazi.
เดี๋ยว
What? Zuku?
ฉันไม่ชอบเธอหรอกนะ ฉันมีเมียแล้ว <laughs>
Shibana Kenekese.
Uh-huh.
Keresere people. Mari.
เฮ้ย ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้น ไหนดูสิ แอบไปเพ้นหน้ามาเหรอ จริงด้วยเนี่ย หน้าเป็นเดอะซิมเลย
Hmm.
Zanabana.
โอ้โหเสียง เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย เข้าไปใหม่ได้ไหม
Ottawa Diza.
อุ้ยผีเดินผ่าน
Glory!
อกหัก เฮ้ย เขามีเมียแล้ว นี่หลุมจริงหลุมปลอมเนี่ย หลุมจริงเหรอ อุ้ย
Ushka, Shabina.
โอเค ไม่มีอะไรละ เรามาแข่งกินแอปเปิลกันดีกว่า ไม่ มาแข่ง เอ้ย มาแข่งขันมา ลงแข่งกัน3คนเลย แล้วลูกเราเป็นไงบ้างเนี่ย <laughs> น้องยังโอเคไหมลูก ให้นั่งเล่นไปก่อน <laughs> เอ็นดูอ่ะ
Chibblewers.
อ๋อ มันลงได้4คนเหรอ มาดูกันใครจะเป็นผู้ชนะ โอ้โหเอาหน้าจุ่มลงไปเลย เฮ้ย คาบทิ้งเหรอ น้องร้อง <laughs> เดี๋ยวลูกใจเย็น เสียงใครเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ตาลุงนี่มาข้ามควรอยู่ เร่งเวลาเลย ใครชนะ
Jazzy. Zip zip. Golden
ส้มจี๊ดคือนักฆ่าที่ดีที่สุดในที่นี้
Slarting, huh? Chuta?
เธอได้ชนะการแข่งคาบแอปเปิ้ล
Flarn. Yarchmalin. Who?
นี
Sweet.
่
Blupta.
เก่งเก่งเก่ง
<laughs>
Hmm.
อุ้ยมากอด เออ นี่โชว์ไปเลย อุ้ยไอ้นี่ มันมาแสดงความเป็นเจ้าของต่อหน้าต่อตาฉัน ก็เขาแต่งงานกันแล้วอ่ะ ไปเรากลับบ้านกัน ลูกจะตายแล้วนะ อ๋อค้างมาอุ้มลูกหน่อย เปลี่ยนผ้าอ้อมก็ได้มา
Oh, Gwanda Blurts. Ukia.
โอเค น้องต้องการอะไรอีกไหม ไม่ลองแล้วนะ ส่วนตรงนี้มีอะไรอ่ะ มีแข่งอีกเหรอ มาลงอีก ลูกไม่เป็นไรละ รอบนี้คาร์กน่าจะชนะนะ เพราะว่าคาร์กความหิวแบบลดอยู่
Zembra.
แข่งกัน2คนเหรอ อ่ะ อุ้ย น่ากลัวจัง หูหน้าอย่างกับซอมบี้ ดูดิ เฮ้ย <laughs> หลอน เฮ้ย ซอมบี้กันน่ากลัวเหมือนกัน โคตรหลอนน่ะ <laughs> เหมือนเลือดเลย พากินหมดแล้วเหรอ เหมือนจะใช่นะ แต่ส้มจี๊ดเนี่ยกินไม่ลงแล้วนะ
Luria.
คาจิตจัดคือเจ้าแห่งการแข่งกินพาย เขาเป็นผู้ชนะในสัปดาห์ของการแข่งกินพายและน่าภูมิใจใช่ไหมล่ะ
Reflect.
อุ้ยไปฉี่ละ ไม่ใครเป็นอะไร เสียงในบ้านผีสิงนี่มันหลอนจริงๆเลย ด้านบนมีอะไรขายบ้างอ่ะ อุ้ย นี่แม่ค้าเป็นแฟรี่ด้วย ทั้งคู่อิ่มกันแล้วนะ <laughs> เรากลับบ้านกันดีกว่า ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน มาถึงบ้านแล้วขึ้นไปกันเลย ได้เงินอะไรอ่ะส้มจี๊ดได้เงินจากการลาหยุด <laughs> คือมันเป็นเพราะเราแลกอันนี้ไว้หรือเปล่าเนี่ย ขี้เกียจระดับมืออาชีพเนี่ย หุ้ย แต้มเราเยอะมากเลย แลกอะไรได้บ้าง เพิ่มอัตรารายได้ให้กับงานมืออาชีพ โบนัสพิเศษ คุ้มกันความร้อน เรายังไม่แลกก่อนละกันนะ ส่วนค้างเนี่ย เอาอะไรดี ขี้เกียจระดับมืออาชีพบ้างไหม <laughs> ค้างขึ้นมาละ อุ๊ย เป็นไรอ่ะ หน้าบึ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> ก็มา น้องง่วงนอนใช่ไหมลูก
Wida.
มาวางในเปลเลย คลาร์กเล่นคอมอีกแล้ว คุณแม่เราก็ไม่ไหวแล้วนะ สุขอนามัย แล้วก็มานอน <coughs> ส่วน The Sims บนหน้าเนี่ยมันหายไปได้ไหมนะ เรามาอาบน้ำดูสิ ไหนดูหน่อย มันหายไป โอเค หายไปละ ใครโทรมา ไม่รับสาย มานอนเลย น้องก็นอนด้วย โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ใน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะ มาลุ้นกันว่าส้มจี๊ดเนี่ยจะได้ลูกสาวหรือยัง หรือว่าเราจะได้ลูกชายมาอีกคนหนึ่งน้องเนี่ยไม่ยอมนอนเลยแหละ <laughs> ยังเล่นอยู่เลย จะปิดคลิปแล้วเนี่ย ก็ part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะคลอดลูกกันแล้วก็อาจจะย้ายบ้านนะครับ แต่ว่า เราจะย้ายเมืองละ เพราะว่าในเมืองนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเยอะนะครับ อุ๊ย จะกอดกันเหรอ จริงด้วย เขากอดกัน เขาสวีทกัน ก็เดี๋ยวไว้รอดูก่อนละกันนะครับ อาจจะมีตัวละครเพิ่มเข้ามาหรือว่ายังไงก็ เสียงอะไรอะ ผีหลอกหรือเปล่า หุ้ย ทุกคน คือกำลังจะปิดคลิปมันมีแสง มันคืออะไร ไอ้นี่ใช่ไหม UFO หรือเปล่า มนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า โอ้วิวสวยมากอะ <laughs> มันมีแสงอะไรเนี่ย เมืองสวยมากเลยนะเนี่ย เห็นจากมุมเนี้ย ก็เดี๋ยว มันยังไม่หายไปเลยแสงนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับซิมข้างล่างหรือเปล่า กลัวมันดูดใครไปอ่ะ ไหนรอดูก่อนดิมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม อ๋อมันหายไปละ หุ้ย มันเอาอะไรไปหรือเปล่า เสียงมันเหมือนเกิดอะไรขึ้นเลย โอเคก็พาร์ทหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ลูกสาวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ อาจจะย้ายบ้านนะ เพราะว่า ห้องเนี่ย มันเล็กไป <laughs> ลูกจะ2คนแล้ว ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครมากดส้วม เฮ้ย มันไม่มีใครอยู่ในบ้านเรานะ หลอน <laughs> ก็ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเนาะ โอเค บ๊ายบายครับ